สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีพี่น้องเบิดสุขุสุขคนครับ ที่กำลังติดตามรับชมช่องบ่าวตึ๋งปทุมราชในขณะนี้ครับพี่น้องครับ ตอนนี้บ่าวตึงมีงัวท้องเจ็ดแปดเดือนครับ ผสมโตมาครับ ลูกสองในท้องครับ ท้ายสูงร้อยสามสิบห้าครับพี่น้องครับท้องอ่างใหญ่ๆหนังหนาๆครับขวัญจับหมองนั่งทับครับตัวนี้ครับ ว่าดีสีดีครับ ประกันทกถอนครับ ช่วงสุดช่วงจมครับตัวนี้ครับบ่มีครับ สี่หมื่นแปดพันครับ งัวเป็นตะเลี่ยงครับตัวนี้ครับ หน้าตา สดใสครับตัวนี้ครับ เล็บงามครับคอขาดีครับ เล็บดีครับ ใครสนใจมองหางัวเลี้ยงครับ ตัวนี้เลยครับพี่น้องครับ เบิ่งหน้าตาครับ เพศดำเครื่องดำครับตัวนี้ครับ จมูกสีดำครับ หนังหนาครับแน่นๆครับพี่น้องครับ สี่หมื่นแปดพันครับ น่าสนใจครับตัวนี้ครับ ไปมองหางัวเลี้ยงตัวนี้เลยครับพี่น้องครับ สนใจก็โทรมาหาบ่าวตึงได้ครับ เบิ่งครับ งัวเป็นตะเลี้ยงครับพี่น้องครับซื้องัวทองไปบ่ผิดหวังหรอกครับ หนึ่งได้รุ่นสองได้กินน่องครับพี่น้องครับ สุดยอดครับตัวนี้ครับ เรื่องความหนาครับ งัวยังสดครับงัวสดครับ ลูกสองในท้องครับ เบิ่งครับโพนครับโอ้ยอ่างใหญ่ๆนะครับ บรรยากาศภายในคอกครับ ด้านนอกฝนตกลิ้นครับ ไปไปไป สี่หมื่นแปดพันครับพี่น้องครับ ท่านใดสนใจครับงัวไปเลี้ยงครับ อันนี้เป็นงัวชาวบ้านครับพี่น้องครับ หายากครับ งัวชาวบ้านเลี้ยงธรรมชาติครับ ที่สำคัญคือเป็นท้องเจ็ดแปดเดือนครับ ผสมโตมาครับ บามันใหญ่น้ำบานเนี่ยแหละครับ งัวอยู่จังหวัดอำนาจเจริญครับ บ้านนาหวาครับ อำเภอปทุมราช จังหวัดอำนาจเจริญครับ สนใจโทรมาสอบถามกับบ่าวตึงได้ครับ สี่หมื่นแปดพันครับ ใกล้ๆนี่ส่งฟรีครับ ไกลบวกค่ารถครับพี่น้องครับ บ่าวตึงบ่ได้ผ่านหลายครับ ราคาพอไปพอมาครับพี่น้องครับ ราคาซ้ำโตงัวนี่แหละครับ บ่ได้ผ่านหลายครับ ใกล้ๆกันลดได้เล็กน้อยครับส่งฟรีครับไกลนี่ได้เบิได้เพิ่มค่ารถแน่นอนครับทางไกลครับ สิให้เทิงรถเทิงส่งไกลกับบ่ไหวครับค่าน้ำมูกน้ำมันครับไปมาครับเพราะว่าบ่าวตึ๋งบ่ได้ฮ้องผ่านหลายครับพี่น้องครับ ราคาส่ำราคางัวเลยครับ บ่หนีกันไกลครับ ราคาเกษตรกรครับพี่น้องครับท่านใดสนใจครับ โทรมาสอบถามได้ครับ ท้ายกว้างครับตัวนี้ครับ บ่ผิดหวังแน่นอนครับ นมเริ่มลงเต้าแล้วครับ เบิ่งครับนมเริ่มลงเต้าแล้วครับ อาจสิแปดเดือนกว่าก็ได้ครับตัวนี้ครับ บ่แน่นอนครับเพราะว่าเป็น เพิ่นก็บ่ฮู้คือกันครับผู้เพิ่นเอามาครับประมาณแปดเดือน แปดเดือนได้ครับเจ็ดแปดเดือนได้ครับบ่ซั้นก็สิหลายกว่าแปดเดือนครับพี่น้องครับเพราะว่านมเริ่มลงเต้าแล้วครับ เต้าเริ่มบวมแล้วครับพี่น้องครับ พี่น้องเลี้ยงอีกบ่เกินสองเดือนครับประมาณนี้ครับ สี่หมื่นแปดพันครับงัวเป็นตาเลี้ยงครับซื้อตัวนี้ไปบ่ผิดหวังแน่นอนครับ สีก็ดีครับโครงสร้างดีครับงัวน้ำใหญ่แน่อยู่ครับ บ่ผิดหวังครับตัวนี้ครับ เล็บดีคอขาดีครับ ประกันขาทกให้สิบห้ามื้อครับ แถมประกันมดลูกออกให้อีกหนึ่งเดือนครับพี่น้องครับหลังจากมื้อซื้อไปครับบ่มีปัญหาครับเรื่องมดลูกครับ ถ้าออกภายในหนึ่งเดือนบ่าวตึ๋งรับคืนแน่นอนครับบ่มีปัญหาครับ พี่น้องรูปใครก็บ่าวตึ๋ง บ่แม่นครับบ่าวตึ๋งรูปใครก็พี่น้องรูปครับพี่น้องครับ <laughs> ขอผิดครับขอโทษขออภัยหลายๆครับบ่มีการตัดต่อครับคลิปนี้ครับ บ่จังไดก็ไปจั่งซั้นครับ สี่หมื่นแปดพันครับพี่น้องครับไผหางัวทองครับ ท้ายสูงร้อยสามสิบห้าครับ ตรวจท้องเรียบร้อยครับประกันท้องเลยครับบ่มีปัญหาครับงัวตัวนี้ครับ ประกันมดลูกให้อีกหนึ่งเดือนเต็มครับ บ่ต้องห่วงครับว่ามดลูกจะออกครับบ่าวตึ๋งรับให้ครับ เบิ่งครับ ประกันมดลูกออกหนึ่งเดือนเต็มครับถ้ามดลูกมีปัญหาครับตัวนี้ครับ งัวดีอยู่ครับพี่น้องครับบ่มีปัญหาครับตัวนี้ครับ หน้าตาสดๆครับ โอ้ยครับสุดยอดครับสุดยอดครับ บ่ผิดหวังแน่นอนครับตัวนี้ครับราคาไต่หานี่ครับ หายากครับงัวครับทุกมื้อนี้ครับ ตัวนี้พี่น้องซื้อไปถือว่าได้ดีครับ ราคาย่อมเยาครับพี่น้องครับโทรมาด่วนนะครับเด้อใครเห็นคลิปนี้แล้วครับ ราคาพอไปพอมาครับพี่น้องครับบ่าวตึงบ่ได้ฮ้องผ่านหลายครับสิให้ลดเป็นหมื่น สองหมื่นก็เฮ็ดบ่ได้ครับพี่น้องครับ ส่งฟรีทั่วภาคอีสานก็เฮ็ดบ่ได้ครับเพราะว่าบ่ได้ฮ้องผ่านหลายครับ พอได้เหลือค่าน้ำมูกน้ำมันก็เอาครับ สุดท้ายนี้บ่าวตึงขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเด้อพ้อกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับผม